อ่ะพี่น้องยายแดงจะพามาเบิ่ง กะบุกเนาะพี่น้อง หรือว่าลำอีพุกเนาะพี่น้องบ้านยายแดงเพิ่นจะเรียกลำอีพุกเนาะ อืม อยู่บ้านพี่น้องเอามาปลูกไว้เนาะเป็นของอ้าย เพิ่นเอามาปลูกไว้ใกล้ติดกันอยู่หัว ยายแดงเห็นมันงามนะพี่น้อง สวยงามก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กะบุกเนาะ บางบ้านเพิ่นก็จะฮ้องกะบุก แต่ว่าบ้านยายแดงจะฮ้องลำอีพุกเนาะพี่น้องเนาะ ลำอีพุก อืม นา นาช่วงเดือน เดือนนี้เนาะเดือนนี้เพิ่นจะเป็นออกมาจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง อืม อืม เป็นลำใหญ่ อืม แต่ละหมู่บ้านก็ฮ้องบ่คือกันเนาะ เพิ่นเอามาปลูกไว้ อยู่ บ้านเนาะอยู่หัวติดหัวเลยพี่น้อง <coughs> แต่ว่า เพิ่นจะนิยมเอามาออมเนาะบ้านเฮาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น แต่พ่อและแม่กินออมลำกะพุกอีพุกก็แซ่บพี่น้อง นี่เพิ่นจะ บ่แม่นยามออมนะพี่น้องยามนี้เพิ่นจะบ่ออมเดะ อยู่บ้านยายแดงเพิ่นจะบ่ออมเดะยามนี้ แต่ว่าเพิ่นจะบางคนเพิ่นจะเอามาต้มเนาะ เพิ่นจะมาต้มยามนี้เพิ่นจะมาต้มต้มใส่ใบขามพี่น้อง ต้มใส่ใบขามเพิ่นว่ามันจังจังบ่คันเนาะ มันจังบ่คัน แต่ว่ายามยามแล้งเนาะ มันจะเป็นหมากใบเพิ่นจะบ่มีแบบนี้เนาะ จะมีแต่ลำ กับดอกมันเพิ่นก็จะเอามาออมพี่น้อง มาเผาซะก่อนเพิ่นจะมาออมมาแกงเนาะ อืม แต่ว่ายามช่วงจั่งซี้มันจะเป็นใบแบบนี้ เพิ่นก็จะบ่ค่อยนิยมกินเนาะพี่น้อง บ้านยายแดงจะบ่ค่อยนิยมกิน เพิ่นจะเกิดอยู่ป่า เกิดอยู่ป่าแต่ว่าคนคนจะเอามาปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ป่าจะบ่อึดดอกลำกะพุก แต่ว่าเพิ่นก็เอามาปลูกไว้เป็น ให้ลูกหลานเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ ลูกหลานรุ่นนี้เขาเขาจะบ่จักเขาจะบ่จักกินเนาะพี่น้อง ส่วนมากเด็กน้อยรุ่นนี้จะบ่จักกิน แต่ว่ารุ่นยายแดงก็เคยได้กินเนาะพ่อแม่เอามาสู่กิน มาออมมาแกงแซ่บพี่น้อง แต่ว่าจะจะใส่ส้มเนาะ ถ้าเวลาจะมาเฮ็ดนี่เพิ่นจะใส่ส้มจะบ่ให้เพิ่นคันเนาะ อืม แต่ว่ายามนี้ก็กินได้แต่ว่าเพิ่นจะเอามาต้มนะพี่น้องตัดลำอ่อนๆปอกเปลือก มาตัดตัดแล้วก็ต้มใส่ส้ม หวาน แต่ว่ายายแดงก็บ่ได้เฮ็ดกินเนาะแต่พ่อเพิ่นเสียไปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดกินตั้งแต่พ่อเพิ่นยังเพิ่นจะเอามาเฮ็ดสู่ลูกกิน ก็เคยกินพี่น้อง เคยกิน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยายแดงก็ บ่ค่อยได้กินคือกันเนาะ แต่ว่ายามแล้งนั่นน่ะเพิ่นเอามาให้เพิ่นไปป่าไปดงเพิ่นไปพ้อมาเพิ่นก็เอามาให้ก็คือได้มาออมกินอยู่ ก็ แซ่บเนาะอาหารบ้านเราอาหารบ้านบ้าน อาหารพ่อและแม่ เพิ่นไปหาอยู่ในป่าในดงพี่น้องยามนั้นเขาไปป่าเนาะเขาไปป่าไปดงไปหามาก็ตัดมา มาเผาซะก่อนเด้อพี่น้องจั่งกินได้นี่ ถ้ากินยามนี่จะบ่เผาเพิ่นจะมาลอกปอกเปลือกออกเลยอืม อืม ปอกเปลือกออกเลยมาต้ม บ้านยายแดงนะจะมาต้มใส่ใบขาม แต่ว่าถ้าไปกินยามแล้งนะเพิ่นจะ จะเผาซะก่อนเด้พี่น้องเผาก่อนมาล้างน้ำ จั่งไปต้ม จั่งมาออมใส่ข้าวเบือเนาะใส่ข้าวเบือใส่ ยะนางนี่ล่ะพี่น้อง ออมใส่หมูก็ได้ใส่กระดูกหมูใส่อิหยัง แซ่บ อืม อ้ายเพิ่นก็หาซอกไส้มาปลูกเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกมานี่หลายปีแล้วเดะคันยามนี้งามงาม เขาเรียก กระปุกเนาะพี่น้องกระบุกเนาะ อืมแต่ว่าบ้านยายแดงจะฮ้องลำอีผุกลำอีหลอกเนาะถ้าลำอีหลอกเพิ่นจะจะต้นน้อยเนาะลำอีหลอก นี่ก็เป็นฮ้องลำลำกระพุก ลำอีผุก อืม อืม สวยงามอีหลีพี่น้อง ต้นใหญ่ อืม ต้นเพิ่นจะอวบต้นใดต้นใหญ่เพิ่นจะอวบเพิ่นจะหวานเนาะพี่น้อง แต่ว่ายายแดงก็เคยกิน เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ค่อยได้กินนะพี่น้องบ่ค่อยได้กินเพราะว่า อาหารการกินเราก็ ก็ก็ บ่อึดตลาดเนาะก็บ่ค่อยได้กินแบบ แนวนี้ปานใด ก็โดนโดนก็จั่งได้กิน ถ้ามีผู้เข้าป่าเข้าดงเอามาให้เพิ่นก็ได้กินเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้เข้าป่า มันจะอยู่ในดงเนาะพี่น้องเนาะ กระปุกนี่มันจะอยู่ในดงคุมื้อนี้เพิ่นก็ เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนเป็นของไผของมันแล้วก็เข้าป่าหาป่ายาก เป็นที่ไผที่มันเนาะ อืม นะ สวยงาม เขาเรียกลำกระพุกเนาะพี่น้องเรียกลำกระพุกลำ กระบุกเนาะเรียกหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละบ้านแต่ละเมืองก็ ฮ้องบ่คือกันเนาะ แต่ว่าต่างประเทศอยู่ใน เพิ่นก็เอาลงคลิปเนาะเอาลงคลิปอยู่ แบบเดียวกันนี่ล่ะ ปลูกไว้บ้าน ปลูกไว้เบิ่งเพิ่นว่า อ้ายเพิ่นหามาปลูกไว้เบิ่งไว้กินก็บ่เห็นเพิ่นตัดกินจักเทื่อเนาะ ก็บ่เห็นเพิ่นตัดกินจักเทื่อพี่น้อง เพิ่นก็อยู่จะอยู่อยู่แบบนี้แหละ อยู่ใกล้กันเลยกับบ้านยายแดงนี่ก็เลยเห็นเนาะ เห็นเพิ่นสวยงาม ก็เลยเอามาให้เบิ่ง อาหารบ้านๆเนาะ โอ้ย ได้กินนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง ก็แซ่บคือเก่า กันได้เฮ็ดกินก็แซ่บคือเก่า แต่ว่าบ่ใส่ส้มเพิ่นก็จะเป็นออกคันๆเนาะเพิ่นว่าคันๆ แต่ว่าผู้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นแต่กี้ก็ไปหานำปูนำป่าเนาะพี่น้องเนาะ มากิน ทุกมื้อนี้ยุคนี้เนาะยุคนี้ ก็บ่ได้ค่อยเข้าป่าเนาะเข้าตลาด ของกินตลาดเนาะพี่น้อง นี่ของกินแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ลำอีพุกลำกะบุกเนาะพี่น้องอ่ะ ไปลำกระปุกอยู่บ้านเนาะเอาอยู่ป่าเอามาอยู่บ้านก็ได้เนาะพี่น้อง เอามาปลูก อ่า